มามามาหมูเห่าพี่กันมาประชุมกันมา
ครับหมูพี่กันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วยครับ ประชุมกันมาพี่กัน
งานของรัฐเข้ามา
เมื่อก่อนนี้มีป้ายไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ครับ
ป้ายที่ติดเนี่ย
ครับนี่มาทำแก้ตัวใหม่นี่
เพิ่งเพิ่งมาทำมาติดเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ยี่สิบห้า
เนี่ยดูดินดิดูดินดิ
ที่เท่าไหร่
อืมคือคือเพิ่งทำใหม่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ประมาณยี่สิบสาม
เจ้าหน้าที่มาทำรักษาพันธุ์แหละมาทำ
ประมาณนี้ยี่สิบสามยี่สิบสี่สวัสดีนะครับผมราชดร บ้านสันติสุข หมู่สิบเอ็ด ตำบลฝายกวางอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา วันนี้ ชาวบ้านมาเรียกร้อง ขอคืนพื้นที่ทำกินให้ชาวบ้าน ชาวบ้านไม่มีที่ทำกิน เพราะว่าโดนทางรัฐยึดไป เดี๋ยวนี้ทางชาวบ้านมาเรียกร้องขอ ตรงนี้แหละขอคืน ไม่ไม่ได้หมดทั้งหมดก็ได้ สักนิดก็ยังดี และเรื่องที่สอง ชาวบ้านมาเรียกร้อง นายสมจิตอินคำ กำนันตำบลฝายกวาง ได้มายึดพื้นที่ ที่ทางการยึดจากชาวบ้านมาทำผลประโยชน์ตัวเอง โดยเอาวัวเข้ามาเลี้ยง แล้วก็ล้อมล้อมรั้ว ความยาวประมาณ สองถึงสาม กิโล เนี่ยทางชาวบ้านก็เลยข้องใจว่า ชาวบ้านทำได้ยังไงเอ่ย กำนันทำได้ยังไง ชาวบ้านอยากจะถามว่าผ่านสื่อเลยว่า ชาวอันเนี้ยกำนันเนี่ยแกมีอิทธิพลขนาดไหนถึงทำได้ ครับ นี่แหละครับที่ทำกินชาวบ้าน ที่โดนยึด
แล้วก็เอางัวมาเลี้ยง
อันนี้ เดิมทีนี่เขาเอาไม้มาปิดไว้ไหมครับ
ครับปิดครับ
ก็คือเอาไม้มาปิดทาง
ปิดอย่างนี้แหละปิดทาง
ไม่ให้ใครเข้าเลย
ทำมาหากินของชาวบ้านเลยไม่ให้ใครเข้าเลย
อ๋อไม่ให้ชาวบ้านเข้ามา
ครับผม
แล้ววางลวดไอ้สายไฟด้วย
อันนี้ลวดลวดหนามนี่มาติดนานยังครับ
ก็ประมาณสองสามปีแล้วมั้งนี่
นานแล้วครับดูนี่ดูรอยเนี่ย
สองสามปีฮะ
ครับประมาณละ
ก็เป็นของใครที่มามาปิดไว้
นายสมจิตอิ่มคำ
อ๋อที่ว่าจ้างจ้างให้ชาวบ้านมาล้อมรั้วเนี่ยนะครับอ๋อก็คือจุดนี้เริ่มตั้งแต่จุดนี้ไปเลย
กำนันตำบลไม้กวาง ครับผมครับครับ ครับเริ่มจุดจุดที่แรกน่ะ ก็มาถึงนี่ก็ไปนี่ ถึงคอกวัวกัน
ครับ อีกกี่กิโลครับไปถึงคอกวัว
ประมาณสองสองสามโล
สองสามกิโลครับ
ครับประมาณสองสาม ครับพันมา
ครับศาลาข้างหลังนี่ใครสร้างไว้ฮะ
นายสมจิตปิ่นคำครับกำนันครับ
อ๋อ ก็ขึ้นมาสร้างอยู่บนที่ของป่าสงวนได้
ครับ ครับแกสร้างไว้สองที่เอาสองที่นี้ที่หนึ่งที่สองสามจุด
สาม
อืม
สาม
สาม
อ๋อสามจุดชาวบ้านเราสามจุด
เลี้ยงวัวไปค่ำไหนนอนนั่นน่ะ
นี่เป็นรอยทางเดินของคนหรืออะไรฮะ
ของวัวครับ
อ๋อทางวัว
ครับ
วัวก็มาหาหญ้ากินบนเขาเนี่ยนะ
ครับครับ
เขาเลี้ยงกี่ร้อยตัวฮะ
ประมาณร้อยตัวครับ
ประมาณร้อยตัว
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปตรงคอกวัวเลยครับ
นี่เป็นรอยงัวเมื่อก่อนไม่เคยมีนะ
ให้เหรอลูกจ้างไว้เพื่อนเลยนะ ลุงวุ้น
เดี๋ยวผมก็กลับไปใช่ไหมวะ